สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหาบ่าวใจยโสธร จะนำชมสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดยโสธรครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางถนนแจ้งสนิทนะครับ จากตัวอำเภอเมืองยโสธรผ่านเข้าอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เข้าสู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี และเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ บริเวณด้านหน้านะครับ คือบริเวณท้องทุ่งบ้านตาดทอง จุดนี้จะห่างจากอำเภอเมืองประมาณ เก้า กิโลเมตร สถานที่ที่สำคัญนั้นก็มาถึงแล้วนะครับ ธาตุก่องข้าวน้อย ธาตุก่องข้าวน้อยนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ห่างจากตัวจังหวัดเพียง เก้า กิโลเท่านั้นนะครับ การเดินทางก็เดินทางจากถนนแจ้งสนิทเข้ามานะ จากถนนแจ้งสนิทเข้ามาถึงตัว กล่องธาตุก่องข้าวน้อยประมาณ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ เดินทางก็จะสะดวก เข้ามาจุดนี้เลย ในส่วนของธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ จะมีชื่อคล้องจองกันอยู่สองที่นะครับ ของจังหวัดยโสธร จะมีเรื่องเล่าเป็นตำนาน หรือเป็นเรื่องเก่า หรือเป็นประวัติศาสตร์ หรือเป็นเรื่องเก่าเล่าขาน หรือเป็นตำนานก็ได้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับ การที่ลูกชายนะครับ ลูกชายได้ทำมาตุฆาต คือฆ่าแม่ของตัวเอง ด้วยความหิวนะครับ ด้วยความหิวเกิดจากไปทำนา ไปทำนาแล้วคุณแม่จะต้องเอากับข้าวเอาอาหารไปส่งนะครับ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ ข้อมูลว่าจะเป็นยังไง ก็ไปสายนะครับ ไปสายส่วนลูกชายก็หิวนะครับ หิวก็เลยเกิดความโมโห โมโหเพราะความหิวก็เลยใช้แอกนะครับ ทำร้ายแม่จนถึงแก่ความตาย ซึ่งจะมีอยู่สองจุดนะครับ ที่คล้องจองกันก็จุดนี้จุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือพระธาตุก่องข้าวน้อยที่หนึ่ง และมีอีกจุดหนึ่งนะครับ คือ เป็นธาตุเหมือนกันนะครับ เป็นธาตุ อาจจะชื่อว่าธาตุ เป็นธาตุเล็กๆนะครับ ธาตุ ธาตุลูกฆ่าแม่อยู่ในพื้นที่ของวัดทุ่งสะเดานะครับ ห่างกันจากจุดนี้ประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ธาตุก่องข้าวน้อย เป็นที่ถ่ายรูปได้นะครับ เป็นที่เช็คอินนะครับ เป็นจุดเช็คอิน จุดนี้ก็จะเป็นระยะทางเข้ามาไม่ไกลที่ว่านะครับ สักครู่นี้เดินทางเข้ามา จะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านตาดทอง มีพื้นที่ด้านหน้านี่จอดรถได้ประมาณสัก ห้าสิบ คัน ด้านข้างก็จะเป็นจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ทางตรงเราจะตรงเข้ามาด้านนั้นนะครับ ตรงเข้ามานะครับ ส่วนทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีศาลาให้นั่งพักมีอยู่ เป็นศาลาอย่างสวยงามนะครับ นั่งพักได้นะครับก็จะมี เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ร่มรื่นดีนะครับนี่ นี่เป็นศาลานะครับ ให้เรานั่งพัก จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ของตัวตัวธาตุนะครับ ตัวธาตุของข้าวน้อย นี่ก็เป็นป้ายต้อนรับนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปฝั่งขวานี่แหละครับ ทำเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ มีที่จอดรถ รองรับได้ก็ประมาณสักห้าสิบคันโดยประมาณนะครับ นี่คือพื้นที่ของ ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่ากล่องกล่องข้าวน้อยนั้นความหมายก็คือเป็นเรื่องของเรื่องเล่าเรื่องของตำนานนะครับที่ผ่านมา ช่วงที่เกิดขึ้นเรื่องเนี่ยจะประมาณสัก พุทธศตวรรษที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ก็คือประมาณสัก เกือบสามร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ร้อยปีต้นๆสองร้อยกว่าๆนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ <laughs> ก็ลองสืบค้นกันดูนะครับแต่ข้อมูลก็ยังไม่ยืนยันนะครับ ก็มีสองเรื่องนะอาจจะเป็นเรื่องจริงหนึ่งสองอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นกุศโลบายนะครับให้เป็นคติเตือนใจก็ได้นะครับ แต่ส่วนธาตุนั้นมีแน่นอนนะครับมีสองธาตุ ธาตุของข้าวน้อยที่อยู่จุดนี้จะเป็นธาตุที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ ส่วนอีกธาตุหนึ่งก็อยู่ ตรงข้ามกันนะครับเป็นเป็นบริเวณทุ่งทุ่งนาเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งไปทางทิศเหนืออีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับก็จะเป็นวัดทุ่งสะเดาก็จะมีธาตุอีกธาตุหนึ่ง ซึ่งกรมศิลปากรกรมกรมศิลปากรบันทึกว่าเป็นธาตุลูกฆ่าแม่นะครับ นี่ก็เป็นสถานที่เป็น ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับ ถ้าปกติถ้าเป็นก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้นะครับถ้าเป็นเวลาราชการและเวลาเยี่ยมชม เป็นสถานที่ที่สะดวกนะครับสะดวกมากเดินทางก็สะดวก มีสินค้ามีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้กับถนนใหญ่แจ้งสนิทเดินทางรับไม่ลำบากนะครับเดินทางได้สะดวกมาก ศูนย์ต่างๆนี้ทางราชการก็จะทำขึ้นเป็นเป็นที่อำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็รองรับได้ดีนะครับ สำหรับนักเรียนน้องๆหนูๆก็มาชมนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บางทีก็ไม่ได้ชมนะ <laughs> เที่ยวเมืองรอง <laughs> ของดีของจังหวัดยโสธรอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยที่จอดรถเป็นด้านนี้นะครับ ส่วนอากาศช่วงนี้ก็ถ้าหน้าฝนหน้าอะไรก็จะยัง ยังเที่ยวได้อยู่นะครับ สะดวกอยู่ ถ้าเรามาที่นี่แล้วก็มีที่ดูอยู่สองที่นะครับ จุดนี้ก็เป็นธาตุก่องข้าวน้อย ธาตุตาดทองหรือธาตุถาดทอง แล้วก็อีกธาตุหนึ่งที่ผมว่าเนี่ยอยู่บ้านวัดทุ่งสะเดา จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน <laughs> มานั่งถ่ายรูปนะครับ ธาตุก่องข้าวน้อย กล่องข้าวเนี่ยภาษาอีสานหมายถึงติบกระติบข้าวนะครับ <laughs> กระติบข้าวที่ใส่ข้าวเหนียวกันนะครับ จะเป็นสานด้วยไม้ไผ่อะไรเงี้ยเลยเป็นชื่อว่ากล่องข้าว กระติบข้าวก็ได้นะครับ เป็นกล่องข้าวเล็กๆนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะทำเป็นเอาไม้ไผ่มาถักนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว แล้วก็มีสายสะพายนะครับ สายสะพายเดินไป เดินไปนาได้ เดินไปไหนได้เงี้ย ก็เลยเป็นกล่องข้าว ก็เป็นที่เตรียมนะครับ ที่เตรียมสำหรับเป็นอาหาร ใส่ข้าวเหนียวบ้าง ใส่กับข้าวบ้างอย่างนี้นะครับ เลยเป็นกล่องข้าว ก็สอดคล้องกับตำนานนะครับ ตำนานที่เล่าขานกันว่า เกี่ยวกับลูกชายที่ชื่อนายทองนี่แหละครับ ได้ฆ่าแม่ของตัวเองด้วยความหิวนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กันกับความหิวกับอาหารกับกล่องข้าวกระติบข้าวประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะสร้างเรื่องเล่าให้ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นมีกระติบข้าว กระติบข้าวหรือกล่องข้าวนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ถ้าเราได้มาเยี่ยมชมก็รองรับการจอดรถได้เยอะนะครับ ประมาณสักห้าสิบคันได้ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็เป็นในพื้นที่ก็มีนะครับ ต่างจังหวัดก็มี มีพระภิกษุนะครับ พระคุณท่านก็มีมาเหมือนกันนะครับ อาจจะลักษณะเป็นเกี่ยวกับประเพณีเก่าๆนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเรื่องที่มาตุฆาตนะครับ ฆ่าแม่ของตัวเองก็อาจจะเป็นเรื่องที่หดหู่ใจพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ด้วยเหตุด้วยผลเราก็ต้องชมดูตามเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันก็ไม่แน่นอนว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ถ้าเป็นจริงเราก็ต้องฟังเหตุฟังผลอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนการสูญเสียแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ยิ่งลูกฆ่าแม่นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยครับ สมัยก่อนคงจะน้อยก็จะมีนะ แต่สมัยปัจจุบันไม่แน่นะครับ <laughs> อย่างที่เราดูข่าวกันนะครับ การที่ทำร้ายคนอื่นได้นี่ก็ยากนะครับ ยิ่งทำร้ายพ่อแม่เนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ ส่วนมากก็จะมีความผิดปกตินะครับ อย่างที่เราทราบกันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสติสัมปชัญญะนะครับ หรือว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเงี้ย ก็ทำให้ไม่สามารถสำนึกตัวเองได้อย่างนี้นะครับ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็อาจจะเป็นลักษณะเป็นภาวะจิตไม่สามารถควบคุมได้ นี่ก็เป็นกองอำนวยการนะครับ เป็นกองอำนวยการที่จะอำนวยความสะดวกให้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแล มีเจ้าหน้าที่มาจำหน่ายพวงมาลัยดอกไม้ไหว้ประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ นี่ประวัติคร่าวๆธาตุก่องข้าวน้อย ธาตุก่องข้าวน้อยบ้านตาทอง เป็นธาตุที่ก่อด้วยอิฐถือปูน ฐานชั้นล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รองรับฐานปัดลูกแก้วอกไก่ ถัดขึ้นไปเป็นเรือนธาตุที่ทำซุ้มทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือซุ้มทิศซุ้มเรือนธาตุประดับด้วยลายปูนปั้นขึ้นไปจนถึงส่วนยอด ลักษณะของธาตุนี้คล้ายกับพระธาตุศรีโคตบูรณ์แขวงคำม่วง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และพระธาตุอานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร จึงมีอายุการก่อสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ก็คือพศสองพันสี่ร้อย นะครับ ก็คือร้อยกว่าปีนะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ กว่าปี สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างนี้ก็ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีนะครับ หรืออาจจะประมาณบวกลบประมาณ สองร้อย ปีประมาณนี้นะครับ คล้ายกับแขวงคำม่วน สปป.ลาวนะครับ และกับพระธาตุอานนท์ซึ่งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดยโสธรแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือเหตุการณ์นี้ประมาณสักเกือบ สองร้อย ปีนะครับ ที่ผ่านมาโดยโดยประมาณนะครับ พศสองพันสี่ร้อย ขึ้นมา นี่พื้นที่ด้านในก็จะเป็น ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ เป็นต้นไม้ร่มรื่น เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ นี่พื้นที่ด้านในก็ตกแต่งโดยเป็นไม้ข่อยครับ เป็นข่อยข่อยดัดนะครับ เนี่ยด้านในจะมีองค์องค์ธาตุอย่างนี้ครับ องค์พระธาตุอย่างนี้ครับ ด้านข้างจบก็จะมีธาตุเล็กๆรายล้อมอยู่ องค์พระธาตุจะจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ เอียงนิดๆนะครับ เนี่ยสองพัน พศสองพันสี่ร้อยนะครับ ร้อยกว่าปี เอาสักประมาณว่าร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าในอดีตมันอาจจะจารึกไม่ไม่แน่นอนนะครับ ก็อาจจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เราอาจจะไม่รู้เวลาที่แน่นอนเหมือนกัน เอาเป็นว่าบวกลบสองร้อยปีก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านทางทิศตะวันออกนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นหินนะครับ ที่เราจะเรียกกันว่าใบเสมาประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนก็อาจจะไม่มีวัสดุเนี่ยที่ทำเขตทำแนวนะครับ ก็อาจจะ หาหินมาแล้วก็สลักหินแล้วก็วางไว้ในลักษณะนี้เป็นเขตเป็นแนว สิ่งที่เห็นในปัจจุบันนี้แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาไหมนะครับ หรือว่าเป็นแบบเดิม แต่เราก็ศึกษาเรียนรู้เอานะครับ เอาเป็นว่าเป็นพื้นที่โดยรอบก็แล้วกันนะครับ พื้นที่โดยทั่วไปนะครับ เสาเสมาหินเนี่ยส่วนมากก็ในพื้นที่ของตำบลตาดทองนี่มีเยอะนะครับ มีการสร้างถนนนะครับ แล้วก็เจอเยอะเลยครับ เดี๋ยวเก็บไว้ที่ในวัดตาดทองนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ เป็นเสาเสมาใบเสมาประมาณนี้เนี่ย ด้านหน้าขององค์พระธาตุเนี่ยก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางที่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นที่สักการะบูชา ถ้าเราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไหว้พระก่อนนะครับ ไหว้พระแล้วก็เดินเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเราเดินดูด้านนอกนิดนึงครับ พื้นที่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ เพราะว่าต้นหญ้าเขียวมากเลย เดินมาด้านหลังก็จะมี ต้นข่อยก็น่าจะเป็นข่อยประดิษฐ์นะครับ แต่ว่าก็จะมีเจดีย์รอบๆนะครับ เจดีย์รอบๆไว้เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ เวลาสองร้อยกว่าปีนี่มันก็ก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะครับว่าไปแล้ว เนี่ยเป็นลักษณะของรูปช้างนะครับ เป็นข่อยดัด ส่วนรูปปั้นปั้นวัวปั้นควายเนี่ยครับรูปควายรูปกระบืออะไรเนี่ยก็เป็น น่าจะทำเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อประกอบเฉยๆส่วนของธาตุเนี่ยก็จะมีประวัติอยู่นะครับเดี๋ยวธาตุจะมีประวัติอยู่ เนี่ยของธาตุเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะ สถาปัตยกรรมคล้ายมาจากแขวงคำม่วนจากสปป.ลาว และก็พระธาตุอานนท์ ของจังหวัดยโสธร นี่คือชื่อก็คือพระธาตุถาดทองหรือพระธาตุตาดทองนะครับ ส่วนว่าจะ เป็นลักษณะเดียวกันจากตำนานที่เล่ากันว่าจะเป็นจุดที่ ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับนายทองฆ่าแม่หรือไม่นะครับ หรือว่าจะอยู่จุดหนึ่งอยู่ที่ห่างไปอีกประมาณสามกิโลเมตร คือธาตุลูกฆ่าแม่ที่อยู่วัดทุ่งสะเดานั้น ก็ ยังไม่ยุตินะครับยังไม่ยุติแต่ว่าขั้นต้นข้อมูลในปัจจุบันนี้ สองธาตุนี้นะครับ ห่างกันนะครับสร้างห่างกันนี่สามกิโลเมตร ระยะเวลาห่างกันอีกเกือบร้อยปีนะครับ ธาตุที่อยู่วัดทุ่งสะเดาเนี่ยประมาณพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสาม คือประมาณพศสองพันสามร้อย ส่วนธาตุถาดทององค์นี้นะครับประมาณ สองพันสี่ร้อย คือห่างกันบวชโลกนี่เกือบร้อยปีนะครับเกือบร้อยปี เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรื่องราวนั้นเป็นจริงนะครับก็ต้องมีที่ใดที่หนึ่งแหละครับที่เป็นเรื่องจริง แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นกุศโลบายก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไป เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นเตือนใจก็แล้วกันว่าสรุปว่าไอ้ความหิวเนี่ยจะต้องอดทนนะครับ หิวแล้วไปทำร้ายคนอื่นอีก ยิ่งทำร้ายแม่ยิ่งบาปหนักเลยนะครับ เป็นคติเตือนใจนะครับ การหิวนะครับ ถึงขนาดที่ต้องทำร้ายแม่ตัวเอง ถึงแก่ความตายไปเลย นี่ด้านข้างขององค์ธาตุก็จะเอียงนิดๆนะครับ เอียงนิดๆ ด้านข้างก็จะมีธาตุลูกนะครับ เป็นธาตุลูกอยู่เป็นมุมเป็นมุม ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งศึกษาอีกที่หนึ่งของจังหวัดยโสธร เป็นแหล่งทางศาสนาด้วยนะครับ เป็นแหล่งเตือนใจด้วยนะครับ เรื่องของความกตัญญูกตเวที เรื่องของความหิวนะครับ ถึงต้องทำร้ายบิดามารดาก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอีกหนึ่งที่เป็นการนำเป็นคำสอนได้นะครับด้านหน้าจุดนี้นะครับ จะสร้างขึ้นมาเมื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้กราบไหว้บูชา เพราะว่าบางทีจะกราบไหว้บูชาธาตุเนี่ยก็ยังก้ำกึ่งนะครับว่าถ้าเป็นธาตุที่สร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าแม่ตัวเองอย่างนี้ก็อาจจะดูไม่เหมาะนะครับ ทาง ทางวัดก็คงจะเตรียมไว้ลักษณะนี้ครับ ก็มีพระพุทธรูปไว้องค์หนึ่งนะครับ พอที่จะกราบไหว้บูชาอันนี้จะได้สนิทใจนะครับ แต่ว่า <laughs> ถ้าบางคนคิดว่าเออธาตุนี้เป็นธาตุที่ฆ่าแม่ตัวเอง จะมากราบมาไหว้ก็คงจะไม่เหมาะนะครับ แต่ว่านั่นก็คือเป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นพระพุทธรูปนี้เราก็กราบไหว้ด้วยความสนิทใจนะครับ ก็จะคงจะประมาณนั้นนะครับ พระพุทธรูปนี้ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของธาตุถาดทองหรือว่าธาตุตาดทององค์นี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับ ทางกรมศิลปากรก็จะจำรึก ก็จะจารึกไว้นะครับ มีข้อความที่เราพอที่จะศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ จะลองดูนิดนึงครับ ว่าจะบันทึกไว้ประมาณไหนบ้างนะครับ บริเวณนี้นะครับ
เดี๋ยวสามห้า
ก็จะจารึกไว้
หนึ่ง ครับ
พระธาตุตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ประวัติพระธาตุตาดทองตามรูปแบบสถาปัตยกรรมสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ และอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับนิทาน พื้นบ้านเล่าสืบกันมา เมื่อผู้คนในแถบอำเภอรัตนบุรี ทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนม จึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคลสิ่งมีค่า เพื่อนำไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนม แต่เมื่อเดินทางถึงบ้านตาดทองได้พบกับชาวบ้านสะเดา ตำบลตาดทอง ที่ไปช่วยบูรณะพระธาตุเดินทางกลับมาบ้านเพราะการบูรณะพระธาตุพนมได้เสร็จสิ้นแล้ว ผู้คนเหล่านั้นจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่ตนนำมา ชาวบ้านสะเดาจึงนำถาดทองที่ได้อัญเชิญมา อัญเชิญของมีค่านำไปบรรจุในพระธาตุพนมมารองรับของมีค่าที่ชาวอำเภอรัตนบุรี ที่จะนำไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์ที่กำลังสร้าง จึงสร้างพระธาตุตาดทองหรือถาดทองลักษณะสถาปัตยกรรมพระธาตุพระตาดทอง เป็นเจดีย์ทรงมณฑปยอดบัวเหลี่ยมในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสสร้างก่ออิฐถือปูน ส่วนฐานตอนล่างเป็นฐานเขียงรองรับชั้นชุดฐานวัวท้องไม้ลูกแก้วอกไก่ ส่วนมณฑปทำย่อเกล็ดมีซุ้มพระทั้งสี่ทั้งสี่ด้าน ยอดซุ้มโค้งแบบซุ้มหน้านางภายในประดับรูปปั้นลายพันพฤกษาเสาซุ้มทำลายแสงตาเวนตะวัน ประดับกระจก ส่วนยอดเป็นบัวเหลี่ยมทำย่อเกล็ดเป็นรูปบัวเหลี่ยมมีเครื่องยอดซ้อนกันสามชั้นยอดแหลม โดยรอบใบเสมาสมัยทวารวดีและกลุ่มเจดีย์รายจำลองทรงบัวเหลี่ยม ด้านหน้าพระธาตุตาดทองมีอุโมงค์พื้นฐานอีสานในผังเหลี่ยมจัตุรัสลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยม หลังคาโดมเอนลาดศอกเข้าหากัน สันหลังคาประดับปูนปั้นรูปนาค ยอดหลังคาในตอนกลางเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ภายในประดิษฐานพุทธรูปปั้นปางมารวิชัย ฝีมือช่างพื้นถิ่นอีสาน เอกลักษณ์ของพระธาตุตาดทองคือการออกแบบทรงเจดีย์ที่สวยงาม และเป็นธาตุแห่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนิทานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ อีกทั้งมีประวัติอ้างอิงกับเหตุการณ์สร้างพระธาตุพนม กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานพระธาตุตาดทองในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และประกาศกำหนดที่ดินในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวา โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการบูรณะครั้งหลังสุดในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำนักศิลปากรที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือประวัติข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่กรมศิลปากรได้บันทึกไว้ ก็ในส่วนพื้นที่ของจังหวัดยโสธรที่มีธาตุนะครับ ซึ่งมีลักษณะที่จะคล้องจองกัน ก็มีอยู่กันสองที่นะครับ จุดนี้ก็คือจุดพระธาตุตาดทอง หรือพระธาตุถาดทอง ในพื้นที่ของบ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ซึ่งจะห่างจากจังหวัดยโสธรประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ ส่วนธาตุอีกองค์หนึ่งก็เป็นธาตุลูกข้าแม่ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของวัดทุ่งสว่าง ตำบลตาทอง ซึ่งจะห่างจากจุดนี้ไปประมาณ สาม กิโลนะครับ ก็คือจะอยู่คนละฝั่งของท้องนาทุ่งนาที่นี่นะครับ นี่คือฝั่งนี้คือฝั่งพระธาตุตาดทอง หรือพระธาตุถาดทอง แต่ถ้าข้ามทุ่งนานี้ไปอีกนิดนึงนะครับ ฝั่งด้านทางทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นวัดทุ่งวัดทุ่งสะเดา ซึ่งเป็นธาตุอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นแต่จะเล็กกว่าองค์นี้นะครับ ชื่อว่าธาตุลูกข้าแม่นะครับ ที่จะเป็นอาจจะเป็นข้อมูลประวัติศาสตร์ จะเป็นเรื่องเล่านะครับ หรือว่าจะเป็นนิทานปรัมปราก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นก็สุดแท้แต่ความเชื่อหรือว่าเอกสารประกอบจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็เป็นข้อมูลที่บ่าวใจไทยมหาก็จะนำมาชมไว้นะครับที่นี่ เพื่อเป็นสิ่งจูงใจนะครับ เป็นแรงจูงใจเป็นสติเตือนใจนะครับ ถ้าหากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจน่าเห็นใจและเป็นเรื่องที่สลดหดหู่นะครับ เพราะว่าลูกครับลูกได้ฆ่าแม่ของตัวเองนะครับ เพราะความหิวนะครับ แต่ถ้าไม่จริงก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นประวัติศาสตร์อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราชนรุ่นหลังก็ได้ศึกษานะครับ เพื่อศึกษานะครับ เพื่อเรียนรู้เพื่อเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์หรือตำนานต่อไป ที่นี่คือพระธาตุตาดทองหรือพระธาตุถาดทอง บ้านตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ขอบคุณครับ